เพื่อนแจ้งข่าวเศร้าแม่บ้านมีหนวดอินฟลูเอนเซอร์สายแฟชั่นชื่อดังเสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียง สามสิบสี่ ปี สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อนุชิตคำน้อยหรือนักเขียนเจ้าของนามปากกาคิ้วต่ำโพสต์แจ้งข่าวเศร้าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแม่บ้านมีหนวดหรือบิว อิสนัทชลมูนีระบุว่า ขออนุญาตแจ้งข่าวครับเมื่อสักครู่พี่กล้วยพี่สาวของบิวแม่บ้านมีหนวดได้โทรมาแจ้งว่าบิวเสียแล้วนะครับที่โรงพยาบาล ส่วนกำหนดการต่างๆยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีนะครับ งานน่าจัดที่บ้านบิวที่ต่างจังหวัดครับขอเป็นตัวแทนพี่สาวบิวมันแจ้งข่าวนี้ถึงเพื่อนพี่น้องครูอาจารย์ลาดกระบังและทุกคนคนที่ครับ อิสนัทชลมูนีหรืออนุรักษ์ชลมูนีชื่อเล่นบิวเป็นที่รู้จักในชื่อแม่บ้านมีหนวดเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นนายแบบนักแสดงและพิธีกรชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากการถ่ายแบบเสื้อผ้าในเพจแม่บ้านมีหนวดทาง เฟซบุ๊ก อิสนัทเป็นชาวอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลมีพี่สาวหนึ่งคนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านคลองคลองขุดและระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา ก่อนศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาสาขานิเทศศิลป์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและสำเร็จการศึกษาปริญญาโทด้านบริหารการบันเทิงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แม่บ้านมีหนวดได้กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตด้วยเอกลักษณ์ที่หาตัวจับยากจากคอสตูมสุดอลังการสีสันสดใสสะดุดตา ทำให้เธอกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในวงการแฟชั่นมีงานโชว์ตัวหนังละครและโฆษณาอยู่อย่างไม่ขาดสายแต่หลังจากทำเพจได้ สี่ถึงห้า ปี เจ้าตัวก็รู้สึกไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงหันหน้าหาธรรมะด้วยการบวชและตัดสินใจขายของแบรนด์เนมที่มีอยู่บางส่วนและนำเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายถวายให้กับวัด แม่บ้านมีหนวดกลับมาทำเพจอีกครั้งก่อนจะหายเงียบไปในช่วงปีที่ผ่านมาโพสต์สุดท้ายในเพจคือเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก